กิ๊กคะลูกสาวสวยมาก
โอ้ขอบคุณค่ะ แล้วแม่ล่ะ <laughs> เออได้แม่
ได้แม่เนาะ
ได้แม่
เออค่ะเห็นใช่ไหมคะโซเชียลแบบโฟกัสที่ลูกสาวมากตอนนี้
คือไม่หรอกเขาอาจจะโตแล้วเมื่อก่อนนี่เขาไม่ให้พี่ลงนะ เมื่อก่อนเขาไม่ให้เลย คือตอนหลังพี่คิดว่าเขาน่าจะเริ่มรู้สึกแล้วล่ะว่าเขาเริ่มโตแล้วอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะเริ่มรู้สึกมีความมั่นใจมากขึ้นเขาก็เมื่อก่อนเขาอ้วนไงเมื่อก่อนเขาอ้วนแล้วเดี๋ยวนี้เขาเริ่มผอมลงเขาก็แบบว่ารู้สึกว่าเขามั่นใจขึ้นเลยแบบว่าเมื่อก่อนนี้ให้ไม่ให้พี่โชว์รูปเลย อืมเหมือนพี่ไม่มีลูกอ่ะ <laughs> อะไรนะคะ
ทำไมอะไร อะไรที่ทำไมให้ใจอ่อน ทำไมอะไรที่ทำให้เขาใจอ่อนลงลูก
พี่คิดว่าเขาเริ่มรู้สึกว่าเขาโตขึ้น แล้วเขาก็เริ่มรู้สึกว่าแบบเออแม่คงไม่เอาลูกไปทำอะไรมั้งอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาคิดว่าแบบเขาเนี่ยอยากจะแบบว่าให้คนอื่นรู้จักเขาในฐานะที่เขาเป็นเขาไม่ได้อยากรู้จักว่าเออรู้จักแบบว่าเป็นแบบแฟนละครมัมนะมารู้จักเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาเคยพูดแบบนั้น
ลูกสาวลูกน้องรู้ feedback ไหมคะว่ามีคนพูดถึงเยอะมากว่าสวยอะไรอย่างเงี้ยโตแล้วเป็นสาวแล้ว
ก็บอกว่าเห็นไหมล่ะสวยเหมือนแม่ไหมล่ะนี่ก็เลยบอกไปอย่างนั้นก็เลยแซวเขาแต่เขาก็เริ่มรู้สึกแบบว่าเขาเริ่มโตขึ้นพี่ว่าเพราะเมื่อก่อนเนี้ยเขาอาจจะเป็นแบบเด็กอ้วนๆป้อมๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าเออเขาก็ไม่อยากให้ใครเห็น แล้วก็คนอื่นก็มาทักแบบอุ้ยลูกมัมน่ารักคือเขาก็ไม่ชอบไงใช่ป่ะเขาก็ชอบแบบเขาโตๆแล้วอะไรเงี้ยแบบมีคนแบบมาพูดว่าเออแบบเออน่ารักนะอะไรก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อย่างพอโดนโฟกัสเยอะพี่กิ๊กต้องบอกอะไรลูกไหมคะบอกว่าตอนนี้โซเชียลมันรุนแรงเนาะอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆพี่บอกว่าโซเชียลก็คือโซเชียลอย่าไปคิดมากใครเขียนมาชมลูกเราอย่างเงี้ยก็บอกว่าขอบคุณค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่เขาแบบไม่ชอบเราอะไรเงี้ยก็ผ่านไปแล้วก็บอกลูกทำนองว่าแบบอย่าให้เล่นโซเชียลแต่มันค่อนข้างจะยากเพราะยังไงลูกเนี่ยก็กับโซเชียลเป็นของคู่กันแต่พี่จะสรรหาข่าวต่างๆที่เป็นข่าวแบบคือข่าวที่ลูกไม่ค่อยได้เจออ่ะจะส่งไปให้ลูกดูบ่อยๆเพื่อให้เขาวิเคราะห์เองว่าไอ้ข่าวพวกนี้มันมีสิทธิ์จะเกิดขึ้นกับคุณได้ถ้าคุณไม่ระวังตัวพี่จะใช้โซเชียลตรงนี้ในการสอนลูกมากกว่า
แสดงว่าสร้างภูมิคุ้มกันให้ลูกตั้งแต่เล็กเลยใช่ไหมคะ
สร้างให้เลยแบบข่าวที่เขาไม่ให้ลูกดูเด็กๆดูพี่ให้ดูหมดข่าวข่มขืนข่าวนู่นนี่พี่ส่งให้ลูกดูหมดแล้วพี่ก็ถามจี้เลยนะว่าตกลงเนี่ยได้ดูหรือยังอ่านหรือเปล่าที่แม่ส่งไปอ่ะถ้าเขายังไม่ได้อ่านพี่ก็จะบรรยายให้เขาฟังว่าแบบนั้นแบบนี้เขาไม่เขาก็ทำท่าไม่สนใจพี่ก็ฟังพี่ก็พูดนะจนกว่าเขาฟังแล้วก็มีคำถามกับพี่เพราะพี่คิดว่าเด็กสมัยเนี้ยบางทีเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเราเนี่ยห่วงเขามากเกินไปพี่บอกว่าไม่ใช่ห่วงมากเกินไปแต่มันเป็นความรู้สึกว่าแม่เป็นหน้าที่ที่อยากจะทำให้ลูกให้ลูกรู้สึกว่าโลกนี้มันไม่ได้สวยงามเสมอไปอืม
ลูกสาวโดยเฉพาะลูก่สาวใช่ไหมคะ
ใช ค่ะ
น่าเป็นห่วง
เป็นห่วงมากกว่า
จริงๆแล้วถามนะมันก็พอกันแหละลูกสาวพี่กิ๊กเงี้ยสิบสิบแปดสิบห้าแล้วก็ลูกชายสิบขวบถามว่าความเป็นห่วงเหมือนกันไหมมันไม่เหมือนกันหรอกเพราะว่าคนโตก็จะ ห่วงอีกแบบนึงส่วนคนเล็กก็จะห่วงแบบที่เขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้มากกว่าอะไรเงี้ยแต่พี่ไม่ใช่เป็นคนที่ spoil ลูกเพราะพี่จะคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันไม่ได้มีอะไรที่แบบได้มาโดยง่ายๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้สวยงามอย่างที่คุณคิดอยู่กับเราเนี่ยมันอาจจะสวยงามใช่แต่พอออกข้างนอกปุ๊บเนี่ยเขาต้องไปเจออะไรมาบ้างเนี่ยเขาต้องวิเคราะห์เองแล้วเขาต้องใช้แบบเหมือนต้องใช้ความฉลาดในตัวเองเอาไว้พริบตัวเองในการวิเคราะห์ เราไม่ได้อยู่กับเขาตลอดเวลา
ตอนนี้น้องโตเป็นสาวแล้วมีผู้จงผู้จัดจีบบ้างไหมคะ
อยากเข้าวงการอะไรอย่างเงี้ย
คนโตนี่ไม่แน่นอนเพราะว่าเขาสายสายสายวิชาการเบอร์สองเนี่ยมีสิทธิ์เพราะเบอร์สองเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะชอบแบบแนวแบบบันเทิงแบบนี้มากกว่าแล้วเวลาพี่กิ๊กไปถ่ายละครไปถ่ายหนังแบบเมื่อก่อนเนี้ยเขาก็อยากจะตามไปด้วยเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ก็มีแววว่าเขาจะชอบในวงการบันเทิงมากกว่าที่จะแบบเป็นสายวิชาการ
อ๋อแสดงว่าคนโตนี่เขาเขาไม่เอาเลยใช่ไหมคะ
ใครนะคะ
คนโตไม่เอาเลย
ไม่เอาเลยไม่พูดชัดเจนว่าอย่ามายุ่งนะคือธัญญาไม่ชอบธัญญาอยากอยู่กับตัวเลขพูดเลยเขาชอบคิดเลขชอบเป็นแบบพวกแบบฝ่ายไฟแนนซ์บัญชีอะไรอย่างเงี้ยพอเขาบอกว่ามนุษย์วุ่นวายคนวุ่นวาย <laughs> อยู่กับตัวเลขสนุกเออก็เป็นความคิดที่ดีอ่ะพี่ก็ไม่ค่อยเจอนะแบบเนี้ยพี่ก็บอกว่าลูกใครเนี่ยใช่ไหมลูกพ่อแบบคือแบบพ่อชัดๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะเขาไม่ชอบยุ่งกับใครแต่คนคนเบอร์สองเนี่ยลูกพี่
แสดงว่าผู้จัดก็มีคนเริ่มจีบใช่ไหมคะ
คือเขาไม่ได้เริ่มจีบหรอกแต่เพียงแต่ว่ามีมีคำถามมาแต่ว่าพี่คิดว่าวัยอย่างลูกพี่มันเหมาะแต่การเรียนแต่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่ามันเป็นโอกาสที่แบบเป็นช็อตสั้นๆหรืออะไรพวกนี้แล้วให้เขาได้ไปลองประสบการณ์พี่ว่ามันก็เหมาะสมแต่ถ้าเกิดว่าสมมติว่าให้ทิ้งการเรียนแล้วก็ไปอยู่ในการแสดงพี่ว่าไม่โอเค
ตอนนี้ก็คือยังก่อนเนาะเรียนก่อน
ยังก่อนยังก่อนเรียนก่อนถ้ามีเบาๆแบบอะไรอย่างเงี้ยโอเคแต่ไม่ใช่แบบว่าไปทุ่มเทให้กับการแสดงเลยยังไม่โอเค
ลูกชายนะคะลูกชาย
ลูกชายก็ชิลๆเนาะแบบสไตล์แบบ บ้านๆอะไรเงี้ยลูกพี่เป็นสไตล์ลูกทุ่งอ่ะไม่ใช่แบบไม่ใช่คุณหนูอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะค่อนข้างเอาตัวรอดเก่งลูกชายเนี่ยเอาตัวรอดได้เก่งเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงมาก
โอเคขอบคุณ
ได้ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปกับแม่
ได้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 